สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตาหรือการดูดวงนะคะ ก็จะทำให้เราได้ทราบถึงปัญหาและสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้านะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมตั้ง เอ่อตั้งรับวางแผนนะคะ หาแนวทางที่จะรับมือกับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเชื่อมั่น จะได้ไม่วิตกกังวล ไม่เครียดนะคะ เมื่อจะต้อง เมื่อจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคม หกห้า นะคะ ท่านใดไม่ทราบว่าท่านเกิดในลัคนาราศีใดนะคะ ท่านก็สามารถใช้วันที่เกิดหรือเดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ โดยชาวราศีพิจิกก็จะคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ แล้วในคลิปนี้ก็จะมาทำนายดวงชะตา ใน เอ่อ ลงในรายละเอียดของแต่ละด้านนะคะ ทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ ว่าในเดือนตุลาคม หกห้า นี้นะคะ ก็จะมีดาวย้ายหลายดวงนะคะ จะส่งผลอย่างไรในด้านการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพของชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับในเดือนตุลาคม หกห้า นี้นะคะ ก็จะมีดาวย้ายนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกัน วันที่ สี่ ตุลาคม ดาวพระเกตุซึ่งหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บุญกุศลต่างๆนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระเสาร์ซึ่งเดิน เอ่อ ซึ่งเดิมเนี่ยเดินวิปริตอยู่ในราศีมังกรนะคะ ก็จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกตินะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลเป็นคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่ราศีตุลนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เมื่อมีดาวย้ายหลายดวงในเดือนนี้นะคะ การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูที่การงานกันก่อนนะคะ สำหรับการงานของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งก็คือดาวการงานของชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดตุลาคมเนี่ยจะยังสถิตอยู่ที่ภพลาภะนะคะ ร่วมกับดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะคะ จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินนะคะ แล้วก็ผลกำไรผลตอบแทนผลประโยชน์ต่างๆ รวมทั้งการค้าขายกัน นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การเจรจาการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าท่านใดที่จะต้องมีการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารในช่วงนี้นะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ดีจะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ แล้วก็ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ซึ่งหมายถึง ความรัก หรือคนรักคู่ครองนะคะ ก็จะเป็นคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็จะมีผลให้ท่านที่ทำการค้าการลงทุน ก็ ที่ได้ร่วมหุ้นลงลงทุนกับคู่ครองของท่านก็จะได้ผลกำไร ผลตอบแทนเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะคะ ดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ในภพมรณะ ท่านจะมีโอกาส จะต้องเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านอาจจะเกิดอารมณ์รู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวโมโหง่ายนะคะ ก็อย่าเครียดอย่ากังวลให้มากนะคะในช่วงนี้นะคะพยายามผ่อนคลายนะคะ พอวันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานก็จะย้ายมาอยู่เรือนภพวินาศนะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะพบกับปัญหาในด้านการงานหรือมีความผิดพลาดในงานได้นะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ต้องละเอียดรอบคอบ อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ จะทำอะไรก็ให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ ก็เล็งกับพระราหูนะคะ ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอาจจะเกิดการขัดแย้งหรือการทะเลาะกับหัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านก็ เอ่อต้องมีเหตุมีผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ อาจจะให้อาจจะทำให้ท่านเนี่ย มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเอ่อหัวหน้าได้นะคะ พอ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมดาวพระศุกร์ก็จะย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ในช่วงนี้ท่านที่ทำการลงทุนหรือร่วมหุ้นกับผู้อื่นหรือคู่ครองเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีความขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วก็ต้องระระวังนะคะ อย่างที่บอกว่าต้องระวังในเรื่องของการใจร้อนวู่วาม การใช้คำพูดหรือการใช้อารมณ์ให้มากนะคะ แล้วก็ต้องเปิดใจรับฟังเหตุผลของคนอื่นบ้างนะคะ พอวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็จะย้ายมาอยู่ที่เรือนภพวินาศนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับการลงทุนนะคะ คือลงทุนแล้วอาจจะได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนที่ไม่ค่อยได้ดีนัก หรือไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามอย่าลงทุนเยอะนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ เอ่อ การเงินในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็น เอ่อ ดาวเจ้าเรือนการ เงินของท่านนะคะ เอ่อ ยังอยู่ในภพปุตตะนะคะ เอ่อ ก็จะ อยู่ในตำแหน่งของเกษตราธิบดีด้วยนะคะ ก็คือความสำเร็จมั่นคงนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ดาวพฤหัส เดินถอยหลังนะคะ ในช่วงนี้การงานการเงินการเงินที่ควรจะดีแบบดีมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้การเงินของท่านในช่วงนี้ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ หรือไม่เป็นไปตามที่ท่านได้คาดหวังไว้นะคะ แล้วที่พบ กระดุมพระนะคะ ดาวพระเกตุโคจรมานะคะ ในวันที่ สี่ ตุลาคม ดาวพระเกตุก็จะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญกุศลนะคะ ที่ ได้ทำมานะคะ ก็จะมาอยู่ที่การเงิน ก็จะมีผลให้ท่านเนี่ย ที่สะสมบุญมาไว้ใน ที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีการเงินที่ ขยับดีขึ้นนะคะ ท่านก็จะมีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเหลือดูแล อุปถัมภ์ค้ำชูท่านนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ดาวพระพุธยัง อยู่ที่เรือนโชคลาภนะคะ ก็จะมีผลให้ผลประโยชน์ที่ได้จากการลงทุนหรือการเงิน ของท่านเนี่ย จะได้ผลตอบแทนเป็นเงินที่เยอะนะคะ เป็นเงินก้อนโตนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานด้วยนะคะ แล้วก็ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนโชคลาภแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้ท่านก็จะมีโอกาสที่จะหาเงินเก่งหาเงินคล่องหาเงินได้ง่ายนะคะ พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปแล้วเนี่ย ดาวพระพุธจะย้ายไปอยู่เรือนวินาศ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่อง เอ่อ การใช้จ่ายนะคะ ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินหรือ ปัญหาหนี้สินเก่าๆเนี่ยกลับมาทำให้ท่าน เป็นกังวลจุกจิกใจเครียดนะคะ หรือไม่สบายใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องวางแผนการเงินวางแผนการใช้จ่าย ในช่วงนี้ให้ดีนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ว่าจะเสียไปทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย ไม่ว่าท่านจะประสบปัญหาการเงินแบบไหนอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ท่านก็จะยังหาทางออกได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะยังเมตตานะคะ ช่วยคุ้มครองดูแลช่วยเหลือท่านให้ท่านเนี่ยสามารถผ่านปัญหาต่างๆทางด้านการเงินไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของความรักนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะ ดวงความรัก ของท่านเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ ที่ดีนะคะ คู่ครองก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนท่านในด้านการเงินนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ แฟนนะคะที่มีโปรไฟล์ดีนะคะ อาจจะหล่อรวยสวยมีฐานะดีนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าท่านจะอาจจะมีคนเข้ามา คุยหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คู่ของท่านเนี่ยเกิดความระแวงหรือหึงหวงได้ ก็จะทำให้เกิด เอ่อมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในเรื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อน ความหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะ หรือการใช้คำพูดที่รุนแรงหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อการที่ท่านมีเสน่ห์เนี่ยจะทำให้มีคนเข้ามาแทรกกลางก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของท่านได้นะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการ เอ่อ การเจ็บป่วยเกี่ยวกับทางด้านสายตานะคะ แล้วก็ระบบภายในของผู้หญิงนะคะ เช่นระบบเอ่อ ประจำเดือนของท่านอาจจะมีปัญหาหรือผิดปกตินะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยทางด้านโรคของช่องปากนะคะ ช่วงนี้ต้อง พยายามพักผ่อนสายตานะคะ พยายามพักผ่อนนอนหลับให้มากพอนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดในช่องปากนะคะ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้นะคะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีโชคลาภหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ขอให้ได้รับเงินก้อนโต เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ